สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้านี่ก็มาปะกับเฮาแหมแล้วนะเจ้า Doctor Green นะเจ้าสำหรับวันนี้เลยนะเจ้าเดียก็จะมาแนะนำสินค้านะเจ้าที่เฮาคุ้นเคยกันนะเจ้าก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-GUARD นะเจ้าที่มีขนาด สิบ เค วี เอ หนึ่งหมื่น วัตต์นะเจ้าสามารถที่จะรองรับไฟตกไฟเกินนะเจ้าต่ำสุดเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ไฟเกินได้ถึงสองร้อยแปดสิบนะเจ้าสำหรับใครที่มีปัญหาในตอนนี้เนาะอยากจะเอาไปใจกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านนะเจ้าอยากจะคุ้มเป็นเมนไลน์นะเจ้าบ้านข้างหลังนะเจ้าหรือว่าต้องการใจกับพวกปั๊มน้ำมอเตอร์นะเจ้าที่สูบลมหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำปั๊มหอยโข่งปั๊มซัมเมอร์นะเจ้าสามารถที่จะใจเป็นตัว V-GUARD นะเจ้า สิบ เค วี เอ ตัวนี้ได้เลยเนาะใครที่เจอปัญหานี้อยู่บ่ว่าจะเป็นบ้านอยู่ปลายสายนะเจ้าลากสายไกลเดินสายไกลนะเจ้าป้าปัญหานี้อยู่นะเจ้าบ่ต้องเครียดเลยนะเจ้าก็ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะเจ้าหรือว่า stabilizer นะเจ้าอย่างที่เดียได้บอกไปข้างต้นเลยเนาะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่ำได้ถึงหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะเจ้าแล้วก็รองรับไฟเกิดเนี่ยได้ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์ก็จะมีการแสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะเจ้าหน้าจอของเฮาเนี่ยมีหนึ่งหน้าจอต่ออันแต่ว่าแสดงสถานะต่างๆเนี่ยก็คือทุกสถานะเลยนะเจ้าอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในการประหยัดไฟเนาะเพราะว่าไฟเนี่ยก็แค่ลำเลียงนะเจ้ามาแก่หน้าจอต่ออันนะเจ้าตัวเครื่องนะเจ้าทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะเจ้าบ่มีพัดลมก็ระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาติมีการทำงานด้วยเอ่อ Silver Contact Relay นะเจ้าก็จะทำงานเร็วแล้วก็ปรับไฟไวเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีขนาดหม้อแปลงเนี่ยขนาดใหญ่ตัวรีเลย์ของเขาเนี่ยก็ขนาดใหญ่นะเจ้าก็เลยเนี่ยคือช่วยกันปรับไฟเร็วแล้วก็ปรับไฟไวนะเจ้าจะมีการแบบตัดอุณหภูมิทุกครั้งเมื่ออุณหภูมิขึ้นสูงล่ำไปหรือว่าตัดการทำงานกุเตือนะเจ้าเมื่ออุณหภูมิไฟเนี่ยที่เข้ามาต่ำเกินไปนะเจ้าสถานะต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นผ่านหน้าจอทาง แอล โอ Low นะเจ้าหรือว่า เอช ไอ ก็คือ High นั่นเองนะเจ้าเขาก็มีเป็นแบบพวกตัวอย่างนะเจ้าจากรีวิวจากลูกค้าที่ส่งมาให้เขาพอเนาะบ่ว่าจะเป็นทางบ้านนะเจ้าใจทางบ้านอันนี้ก็ตามหูบเลยนะเจ้าใจคุ้มกับพวกแอร์พัดลมตู้เย็นทีวีนะเจ้าหรือว่าจะเป็นพวกปั๊มน้ำหนึ่งแรงสองแรงสามแรงนะเจ้าสามารถที่จะใจได้หมดเลยใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะเจ้าตอนนี้เนี่ยสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้แล้วนะเจ้าไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada นะเจ้าใน LINE Shop เนาะเขาก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันพวกโค้ดคูปองส่วนลดเนี่ยใจได้เลยแล้วก็จะมีเป็นโทรตรงนะเจ้าสามารถที่จะโทรได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะเจ้าแอดไลน์มาก็ได้เนาะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นตัว V-GUARD นะเจ้าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า สิบ เค วี เอ ได้ไว้ตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้า